สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มจะนอน จะมานำเสนอเกี่ยวกับ Healthcare AI System Design and Development โดยมีชื่อว่า Fit from Home ค่ะ จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยค่ะ ตัว Fit from Home ของเรานะคะ เป็นโปรแกรมออกกำลังกายที่บ้าน ระบบจะตรวจจับแขนของผู้ใช้แล้วก็นับจำนวนครั้งที่ออกกำลังกายค่ะ Architecture of Fit from Home.
เราจะอธิบายการทำงานต่างๆ ในการออกแบบพัฒนาแอปพลิเคชัน ผ่านบล็อกไดอะแกรม โดยเริ่มต้นจาก Developer จะทำการ Set up Data และทดสอบ หากทดสอบผิดพลาด Developer จะต้องทำการทดสอบใหม่อีกครั้ง และเมื่อสำเร็จแล้วเราถึงจะ train AI ในรูปแบบของ Motion Tracking เพื่อนำไปสู่การใช้งานใน Fit from Home Application โดยผู้ใช้งาน เพื่อทำการ evaluate ประเมินผลแอปพลิเคชัน และนำไปสู่การอัปเดตระบบและฟีเจอร์ต่างๆ เพื่อให้ได้แอปพลิเคชันที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ในส่วนของ Test Demo นะคะ เมื่อ User ทำท่าออกกำลังกาย ทางด้านขวาจะเห็นว่ามีแท่งเปอร์เซ็นต์เป็นสีม่วงและสีเขียว ซึ่งก็คือถ้าทำท่าองศาที่แขนไม่ถูกต้อง แท่งเปอร์เซ็นต์จะเป็นสีม่วง และถ้าทำถูกต้อง แท่งเปอร์เซ็นต์จะเป็นสีเขียวและจะขึ้น 100%ค่ะ จากนั้นโปรแกรมจะทำการนับคะแนนขึ้นลง 1 ครั้งเป็น 1 คะแนนค่ะ โดยคะแนนที่นับจะขึ้นที่มุมซ้ายบนค่ะ เรามาดูตัวอย่างการออกกำลังกายที่ถูกต้องกันก่อนนะคะ จะเห็นว่าเมื่อแขนขยับในองศาที่ถูกต้อง การขึ้นลง 1 ครั้ง แท่งเปอร์เซ็นต์ก็จะขึ้นเป็นสีเขียว และโปรแกรมก็จะนับเป็น 1 คะแนนค่ะ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างการออกกำลังกายที่ผิดนะคะ เมื่อขยับแขนขึ้นลงในท่าองศาที่ไม่ถูกต้อง แท่งเปอร์เซ็นต์ก็จะยังเป็นสีม่วง และโปรแกรมก็จะไม่นับคะแนนค่ะ ในส่วนของ code review นะคะ พวกเราใช้ PyCharm ซึ่งไลบรารีที่นำมาใช้ร่วมกับ PyCharm ก็จะมี OpenCV MediaPipe แล้วก็ NumPy ค่ะ
ถัดมานะคะเราก็จะมาอธิบายในส่วนของโค้ดค่ะ โดยในส่วนแรกจะเป็นการ import library ต่างๆ ที่เราต้องการจะใช้งาน ส่วนที่ 2 เป็นการสร้างแบบจำลองของวัตถุ เพื่อตรวจจับท่าทางแล้วก็ detect จุดต่างๆ บนร่างกายค่ะ ในส่วนถัดมานะคะจะเป็นคำสั่งของ find position เป็นการเรียกใช้งานค่าของ pose landmark และรับค่าจาก pose landmark ซึ่งคำสั่ง pose landmark เป็นการเชื่อมจุดต่อจุดเพื่อให้ง่ายต่อการมองเห็นว่าส่วนไหนเป็นมือใบหน้าหรือลำตัวค่ะ ในส่วนที่ 2 find angle เป็นคำสั่งในการหามุมจากจุด 3 จุด ที่เราต้องการจะให้ detect จากโค้ดนะคะ เราต้องการหามุมจากจุด 3 จุด โดยเรากำหนดให้เป็น p1 p2 p3 เพื่อหามุมที่เราต้องการค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนนี้จะเป็นการวาดเส้นเชื่อมจุดต่อจุด โดยใช้คำสั่ง cv2.line เป็นการวาดเส้นเชื่อมหลังจากที่เราได้กำหนดจุดของ pose landmark ไว้ และคำสั่งของ cv2.circle เป็นการวาดจุดและกำหนดสีของจุดค่ะ หน้าถัดมานะคะ ในส่วนแรกก็จะเป็นการ import library ต่างๆ ที่เราต้องการจะใช้งานค่ะ ในส่วนที่ 2 เป็นการกำหนดไซส์ในการแสดงผลความกว้างความสูงของวิดีโอ ส่วนที่ 3 คำสั่ง detector.findAngle เป็นการตรวจจับท่าทางและ detect จุดที่เราต้องการ 3 ตำแหน่ง จากโค้ดนะคะ เราได้กำหนดให้โปรแกรม detect ที่มือ ข้อศอก แล้วก็หัวไหล่ค่ะ ในส่วนที่ 4 คำสั่ง per จะเป็นการกำหนดค่าองศาของแขน และกำหนดค่าสูงสุดต่ำสุดที่จะนำไปเป็นขอบเขตในการนับคะแนนค่ะ และส่วนสุดท้ายคำสั่ง bar เป็นการกำหนดค่าองศาของแขน และกำหนดระดับความสูงต่ำการขึ้นลงของแท่งเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนแรกเป็นส่วนของการนับคะแนนเมื่อ user ใช้งานโปรแกรมค่ะ ในส่วนที่ 2 เป็นคำสั่งของ cv2.rectangle เป็นส่วนของแถบแสดงสีและเปอร์เซ็นต์ความถูกต้ององศาแขนของผู้ใช้งาน และส่วนสุดท้ายคำสั่ง cv2.putText เป็นคำสั่งในการสร้างข้อความให้แสดงคะแนนรวมทั้งหมดที่ user ทำได้บนหน้าจอของโปรแกรมค่ะ
ข้อเสนอแนะในการพัฒนาระบบให้สมบูรณ์ในอนาคตนะคะ 1. จัดทำฟีเจอร์ใหม่ๆ มากขึ้น เช่น การจัดการอันดับแข่งกับเพื่อน 2. อัปเดตการตรวจจับท่าออกกำลังกายที่มากขึ้น 3. จัดทำสถิติของผู้ใช้งานผูกกับบัญชี Facebook Instagram เป็นต้นค่ะ และนี่ก็คือ reference ที่เราได้นำมาศึกษาค่ะ และในวันนี้นะคะ กลุ่มจะนอนก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ